จังหวัดตรังเกษตรกรในพื้นที่อำเภอห้วยยอด ได้รับผลกระทบจากฝนตกทำให้ต้นแตงกวาบางส่วนได้รับความเสียหายค่ะ นายบุญรงค์เพชรฤทธิ์เกษตรกรหมู่ที่ 3 ตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ได้ใช้พื้นที่ว่างประมาณครึ่งไร่ค่ะได้ปลูกแตงกวาเพื่อเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว เนื่องจากแตงกวานั้นค่ะเป็นพืชอายุสั้น โดยใช้ระยะเวลานะคะประมาณ 45 วันค่ะ ซึ่งพันธุ์ที่ปลูกคือพันธุ์ตะวันต้นกล้าค่ะเพราะจะให้ผลผลิตดี และประชาชนนิยมบริโภค โดยปลูกสลับกับถั่วฝักยาวค่ะ และสาเหตุที่ต้องปลูกสลับกับถั่วฝักยาวนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้แตงกวาผลเล็ก และไม่ได้น้ำหนักทำให้ราคาจำหน่ายไม่ดี และในช่วงฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ต้นแตงกวาโตช้า ให้ผลโตไม่เต็มที่ และบางต้นก็เฉาตาย ที่ผ่านมาการปลูกแตงกวานะคะ สามารถสร้างรายได้เดือนละ 10,000 ถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ โดยให้ลูกชายนะคะนำแตงกวาไปจำหน่ายในตลาดเอง ซึ่งจะได้ราคาดีกว่าการขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 25 บาทค่ะ ทางนี้นะคะการปลูกแตงกวาก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เนื่องจากใช้ระยะเวลาในการปลูกเป็นระยะสั้นค่ะ ใช้น้ำน้อยทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ค่ะ